พาทุกท่านมาชม บริเวณรอบๆศาลาธรรม มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ด้านหน้าด้านที่ติดถนน ด้านหน้าศาลาธรรมจะเป็นศาลพระภูมิมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ นิสิตนักศึกษาแล้วก็พี่น้องประชาชน ผู้ปกครองนะครับ ก็จะมากราบไหว้สักการะ ที่ศาลพระภูมิ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มองออกไป ฝั่งนี้นะครับจะเห็น วิวที่สวยงามนะครับออกไปทางประตูมหาวิทยาลัย ที่ด้านหน้าศาลาธรรม จะมีวิวสวยๆในช่วง บ่ายคล้อยจะเย็นนะครับช่วงที่พระอาทิตย์จะ ลับเหลี่ยมเขาดอยสุเทพ เดินให้ท่านได้ชมมุมสูงมุมนี้ นี่คือ บ่อน้ำพุ ที่อยู่ด้านหน้าศาลาธรรม และถ้าเราเดินมุมนี้ เฉียงมานิดหนึ่ง มองย้อนกลับไปทางดอยสุเทพ ก็จะเห็นวิวที่สวยงามนะครับ เมื่อสักครู่ก็มีพระอาทิตย์ที่กำลังจะลับเหลี่ยมเขาขออภัยครับ ตอนนี้มีเมฆ ครับนี่คือ บ่อน้ำพุที่อยู่ด้านหน้าศาลาธรรมนะครับ ได้ชมมุมสวยๆด้วยกัน สำหรับศาลาธรรม ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั้นนะครับก็จะเป็นสถานที่ที่ ใช้ในการทำพิธี สงฆ์ ครับของทางมหาวิทยาลัยในหลากหลายกิจกรรม ก็ตามชื่อเลยครับศาลาธรรม ด้านหลังของศาลาก็จะมีพระพุทธรูป ให้นิสิตนักศึกษาครับได้มากราบไหว้สักการะ เมื่อเราเดินเข้าด้านหน้าของศาลาธรรมครับ ก็จะมีปูนปั้นที่เป็นช้างครับสัญลักษณ์ ลูกช้างก็คือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ เดินขึ้นไปด้านบนก็จะมีความสมดุลที่สวยงามของศาลาธรรมที่ สีที่โดดเด่นก็คือสีแดงครับ เดี๋ยวเดินขึ้นไปให้ได้ชมมุมนี้ นี่ครับนี่คือมุมสวยๆของศาลาธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เดี๋ยวเราจะลองมองย้อนกลับไปยังฝั่งบ่อน้ำพุกันครับ ครับมุมนี้มองย้อนกลับไปนะครับ ก็จะเห็นน้ำพุที่สวยงาม เป็นบรรยากาศสวยๆนะครับ ศาลาธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่จะตั้งอยู่ใกล้ๆกับอ่างแก้ว ครับอ่างแก้วที่อยู่ ริมดอยสุเทพที่มีน้ำเต็มอ่างนะครับแล้วก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติก็มาเยอะมากโดยเฉพาะชาวจีนนะครับ ก็จะมาท่องเที่ยวที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผมเดินเข้าไปใกล้ศาลาธรรม เพื่อให้ท่านได้เห็นชัดๆนะครับ กับข้อความคำว่าศาลาธรรม มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เราจะชมมุมสูงๆ บรรยากาศโดยรอบของศาลาธรรมไปด้วยกันนะครับ เรียกว่านี่เป็นแลนด์มาร์คแล้วกันนะครับแลนด์มาร์คของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ก็ได้รับการดูแล บรรยากาศโดยรอบ สะอาดร่มรื่นนะครับ สวยงาม ผ่อนคลายนะครับ ด้านหลังศาลาธรรมก็จะมี ศาลาขององค์พระพุทธรูปนะครับ พระพุทธรูปประธานก็จะเป็นพระพุทธรูป พระพุทธชินราชครับ สวยงามก็พาทุกท่านมาชม เมื่อเดินลัดเลาะมาอีกด้านหนึ่งจะมีต้นไม้ ที่เป็นป่าสวยๆมุมนี้นะครับ ข้างศาลาธรรม มีต้นจามจุรีขนาดใหญ่ อาคารของศาลาธรรมขนาดกำลังพอดีพอดีนะครับในการใช้ ทำกิจกรรม ทางพุทธศาสนา ในวันสำคัญสำคัญ ของพุทธศาสนาก็จะมีกิจกรรมที่นี่ ทางนักศึกษาคณาจารย์พี่น้องประชาชนผู้ปกครอง ก็จะได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมที่นี่นั่นเองครับ อีกสิ่งหนึ่งที่เกี่ยวข้องกันนะครับก็คือ ช่วงที่มีการ รับพระราชทานปริญญาบัตร ของนักศึกษาของบัณฑิตครับขออภัยครับของบัณฑิต มหาบัณฑิตดุษฎีบัณฑิตของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ บริเวณนี้นะครับอาคารนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์คเป็น มุมมหาชนมุมถ่ายภาพของบัณฑิต ครับมุมที่มี ศาลาธรรมเป็นส่วนประกอบมุมนี้นะครับ หลายท่านที่เป็นบัณฑิตมหาบัณฑิตดุษฎีบัณฑิตศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็จะ คุ้นเคยอย่างดีนะครับ สำหรับด้านข้างของศาลาธรรม ก็จะเป็นเหมือนลานทำกิจกรรม ครับได้อีกมุมหนึ่ง บ่อยครั้งที่เราจะเห็นการมาเตรียมตัว เตรียมเชียร์ทำกิจกรรมนั่งกับพื้นหญ้า เย็นสบายมีร่มเงา แล้วก็ช่วงที่มีการรับน้องทำกิจกรรมวิ่งขึ้นดอย จุดนี้โซนนี้แหละครับจะเป็นพื้นที่ที่มาเตรียมของแต่ละคณะ รุ่นพี่รุ่นน้องก่อนที่จะออกประตู แล้วก็ไปวิ่งขึ้นดอยสุเทพ จะเป็นพื้นที่บริเวณนี้เลยครับ เราจะเดินไปชมป่าสวยๆ ครับที่เป็น ป่าร่มรื่น ในพื้นที่ รอบๆศาลาธรรมสักนิดหนึ่งครับ เพื่อให้เห็น ความสวยงามที่ได้รับการอนุรักษ์ได้รับการดูแลต้นไม้ใหญ่นะครับ มุมนี้ก็จะเป็นมุมสวยของศาลาธรรม คลิปแต่ละคลิปที่ผมทำขึ้นมาก็จะ แทรกมุมกล้องมุมมอง เผื่อท่านเดินทางมานะครับ ส่วนจะได้ภาพสวยก็ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และเลนส์ของท่านด้วยครับ ก็พามาชม มุมด้านนอกนะครับ มุมสวยงาม ของศาลาธรรมจะเป็นมุมนี้ครับ ถ้าเป็นช่วงที่แสงส่องสวยๆตอนเช้าก็จะสวยงามอีกแบบหนึ่ง กับใส่กรอบเรียกว่า framing frame ใส่กรอบให้กับภาพประมาณนี้นะครับ ตัดถนนด้านล่างออกสักนิดหนึ่งประมาณนี้ ก็จะมีศาลาธรรมอยู่ในจุดสำคัญ จุดเด่นของภาพ โดยประมาณก็ประมาณนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับได้ชมเรื่องราวของศาลาธรรม มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เรียกว่ามอเชิงดอยมหาวิทยาลัยที่อยู่ใกล้ๆกับดอยสุเทพ ครับเป็นมหาวิทยาลัยในฝันของหลายๆคนที่อยากจะมาเยือนวันนี้ให้ได้ชมศาลาธรรม แล้วพบกันในคลิปต่อๆไป ในการนำชมสถานที่ต่างๆของมหาวิทยาลัยต่างๆต่อไปครับ